ทุกคนเคยเล่น GTA V โหมดนี้ไหมไอโหมดที่แบบว่ามันขับรถแล้วมันเหินเวหาแบบทะลุหงทะลุห่วงนะครับผม แล้วใครที่หาตัวเกมเวอร์ชันมือถือนะครับผมแล้วอยากลองเล่นเนี่ยมีนะในคลิปนี้มีนะครับผมตัวเกมเนี่ยมันเหมือนในเวอร์ชัน PC เลยนะครับผมที่แบบว่าเราคอยเลือกรถแบบขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่ารถอะไรก็ได้นะครับผมแล้วก็เลือกตัวละครเนาะแล้วก็แบบคอยพุ่งลงไปข้างล่างแบบคอยทะลุห่วงอ่ะเหมือนในเวอร์ชัน PC เป๊ะๆเลยนะครับผมแค่กราฟิกมันจะไม่เหมือนกันเนาะเนี่ยนะเห็นไหมตัวเกมเหมือนกันเลยนะทุกคนเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วมันก็เหินปั๊บ เนี่ยคอยหลบแบบสิ่งกีดขวางกลางอากาศนะครับผมแล้วก็ไปให้ถึงเป้าหมายเหมือนใน GTA V เป๊ะๆเลยนะครับผมในโหมดนั้นน่ะเหมือนกันเป๊ะเลยมาเดี๋ยวในคลิปนี้เราลองมาลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับผม โอ้โหมา เจอด่านอะไรเนี่ยด่านกังหันต้องเข้าเรากังหันโอ้โห <laughs> พูดกังหันไม่จบลูกบอลก็มาโอเคตัวละครมันมีให้เราเลือกอยู่4ตัวนะครับผมมีสไปเดอร์แมนแล้วก็มีลิงบาบูนนะครับผมมีสไปเดอร์แมนชุดดำด้วยนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็นี่ CJ แล้ว <laughs> มี CJ ด้วย CJ เต้น dance ด้วย นี่โอเคเป็นสไปเดอร์แมนดำแล้วกันเราสามารถเลือกรถอะไรก็ได้นะครับผมมี4คันเนาะแล้วก็จะมีอีกหลายคันนะครับผมมีรถอีกหลายคันนะที่เราแบบต้องเก็บตังค์ซื้อนะครับผมตัวเกมแบบเป็นเกมออฟไลน์นะทุกคนแต่ว่าถ้าสมมติว่าทุกคนเปิดอินเทอร์เน็ตเล่นเนี่ยมันจะมีโฆษณาขึ้นนะแนะนำไปอินเทอร์เน็ตดีกว่านะ
Okay.
โน่ นี่ checkpoint ว่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเคโอเคโอเคเล่นท่าเล่นท่าเล่นท่า ปึ๊บโอ้โห เล่นไกลเกิน ตกน้ำ โอ้โหตกน้ำเหมือน GTA เป๊ะเลยดูดิมีภาษาอังกฤษขึ้นโค <laughs> ตรแจ่ม เอาใหม่ เอาใหม่เนี่ยน้องๆเห็นโฆษณาข้างล่างไหมตัวนี้ในคลิปพี่น่าจะเซ็นเซอร์เอาไว้นะครับผมก็ถ้าสมมุติว่าเราไม่เปิดไม่ปิดอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็จะมีโฆษณาขึ้นข้างล่างอย่างนี้แล้วก็ถ้าสมมุติแบบเวลาเราจบด่านเนี่ยมันก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาแบบโฆษณาค่อนข้างเยอะนะแนะนำปิดอินเทอร์เน็ตดีกว่านะ โอ้โหดี ด่านแบบ roller coaster นะครับผมแบบด่านตีลังกาหมุนล้อมโอเคเดี๋ยวเราเป็นสไปเดอร์แมนตัวนี้ รถ ไอ้นี่ รถคันนี้เอ้ย มีหางเสือ เห็นไหมรถคันนี้มีหางเสือแบบ ลากดินเห็นไหมมีหางเสือลากดิน มันอาจจะแบบว่า balance แบบเกาะเหล็กไว้ได้เกาะเหล็ก ไม่ใช่เกาะเหล็กนะเกาะตรงเหล็ก เอ้ย speed โอ้โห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 มาโฆษณาบังมองไม่เห็น โอ้โหลอดห่วง นี่ควงสวัสดไปหนึ่งทีบอกเลยโคตรเฟี้ยวเล่นท่า กลางเป้า โอ้โห เขาเรียกว่ากลางเป้าหมอเจาะแจะแม่โอ้โห350นะครับผมตอนนี้เรามีเงิน 1,000 แล้ว เฮ้ย ทำไมมันโอ้ยไกลจังวะ จะกระโดดผ่านไหมเนี่ย โอเคพี่เจอรถคันหนึ่งแล้วเดี๋ยวขอเลือกเป็นลิงบาบูน เจอรถในฝันแล้ว นี่ รถสปอร์ตคันนี้ สีเหลือง ขึ้น โอ้ไงล่ะขึ้นแบบไม่เปิดประตู โคตรเฟี้ยว ไอ้กราฟิกเขาทำออกมาสวยนะเนี่ยฮุบ ฮุบ ทุบหมุนไปทีนึง เอ้ย ไม่ถึงว่ะ โอ้ยมั่งเลย โอ้กระโดดน้ำดิ่งตกน้ำถ้าตกยังเหมือนอะ จมโอ้โห ตกน้ำแบบโชว์ตูด มาขอใหม่เล่นดีๆต้องไปตรงๆแล้วอย่าเฉียงอย่าเล่นท่า ปึ๊บมันอดไม่ได้วะทุกคนมันต้องเล่นท่า ไงล่ะไงล่ะ หมุนไปทีนึง เอ้ยไม่ใช่หมุน ดื้อ speed ไปทีนึงสองที ควงสวัสด ไงล่ะ checkpoint อีกทีนึงครับผมโหนี่ค่อนข้างจะไกล ปึ๊บ นี่ต้องตีลังกาอย่างนี้ ปึ๊บทิ้งตัวด้วย โอ้ยเขาเรียกว่าทิ้งดิ่งโอ้ผ่านเฉยอุตส่าห์ทิ้งดิ่งแล้วนึกว่าจะไม่ผ่าน โอเคพี่ได้รถมาคันหนึ่งไว้ทุกคน น่เห็นไหมมีรถเพิ่มขึ้นมาเป็น5คันแล้วนี่คันใหม่คันใหม่ ลายแดงน้ำเงินเนอะผมลายไฟเขาเท่เก็บตังค์ซื้อมาครับผม ไป มืด โอ้โห กังหันอยู่สูงใครจะมาเราจะไปโดนได้ไง มาบ โอ้ยโคตรแรงบอกเลย เหยียบ150เลยโอ้โหเหยียบ200ครับผม ตีลังกาโค้งสวัสดไปทีนึง โอ้โห เดือดเดือดเดือดปึ๊บนี่เดี๋ยวทิ้งตัวทิ้งตัว เขาเรียกว่าทิ้งดิ่ง ปึ๊บ โอ้ยสไปเดอร์แมนทำไมไม่ปล่อยใหญ่วะ สงสัยลืมใหญ่โอ้ ด่านยิ่งสูงคะแนนตัวเงินก็ยิ่งได้เยอะนะครับผมตาที่แล้วเราได้350ใช่ไหมตานี้ได้400นะครับผมโอ้ตัวเกมก็ นี่ CJ ดีกว่า CJ ว้า CJ ตอนแรกพี่ไม่รู้นะเว้ยว่าตัวนี้มันเป็น CJ แต่พอมองไปมองมาเอ้ยนี่มัน CJ แบบ ในร่างที่แบบออกกำลังกายแบบร่างบึกๆนี่หว่าโอเคตัวเกมนะครับผมก็เป็น GTA ที่แบบว่า คล้ายๆกับ GTA ในโหมดที่แบบเหินเวหานะครับผมก็ลองไปโหลดเล่นกันดูนะลิงก์โหลดอะไรอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผมโอเคถ้าสมมติว่าใครชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์พี่นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะพี่จะมีเกมอะไรมาแนะนำอีกนะไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ